มื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของพี่วาดนะคะ งวดที่ผ่านมาวันที่สิบเก้า สิบเก้าที่ผ่านมาคือเมื่อวานวันศุกร์นะคะพี่วาดเพิ่นส่งให้นนทิยานะคะ เพิ่นบ่ให้ลงนะคะ เพิ่นให้ดูเฉยๆมันก็เข้าหกสองนะคะ พี่น้องหลักฐานอยู่ตรงนี้นะคะ เอาเบิ่งนำกันอ่านนำกันนะคะ นะคะ แนวทางของพี่วาดนะคะ เพิ่นให้หกสองนะคะ วันที่สิบเก้าเดือนเก้าหกแปดหกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ดูเฉยๆนะ ว่ามันจะเข้าไหมนะคะนะคะ เพิ่นบอกว่าให้ดูเฉยๆบ่ได้ให้ลงนะ ว่ามันจะเข้าบ่พี่น้องผลปรากฏว่ามันมาหกสองเต็มๆเลยนะคะ เป็นนาที่เสียดายที่นนทิยาบ่ได้เอามาลง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะคะทั้งคอมเมนต์มาทั้งโทรมานะคะ ถ้าผู้ใดโทรมานนทิยาก็ให้อยู่ว่าพี่วาดส่งให้อยู่แต่ว่าบ่ให้ลงนะคะ มันก็เข้านะคะ บางคนก็ทักมาทางไลน์ก็ส่งให้อยู่นะคะก็มีคนโชคดีกับบ่โชคดีนะคะ บางคนก็เบิ่งบ่ได้ซื้อนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ แนวทางตำลาวของพี่วาดงวดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด นะคะนนทิยาขออนุญาตให้พี่วาดเอามาให้ เอฟ ซี คือเก่านะคะ เพิ่นก็ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียง สัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ ค่ะพี่วาดสวัสดีค่ะ
เออ เอฟ ซี รู้ได้ไงอ่ะ ทำไมฝากมาให้ได้ไง
เพราะว่า เอฟ ซี เขาบอกว่าพี่วาดไม่ได้ลงแล้วพี่วาดส่งให้นนทิยาดูไหมนนทิยาบอกว่าส่งให้ดูให้ดูเฉยๆว่าลองดูจะเข้าไหมเขาก็เลยบอกว่าขอดูด้วยสิเผื่อถูกอะไรเงี้ย ก็เลยส่งให้ดูบอกว่าให้ดูนะไม่ให้ซื้อเขาบอกว่าซื้อจะเป็นไรห้าบาทสิบบาทก็ซื้อถูกก็เลยฝากมาให้พี่สามร้อยเป็นเงินของคุณสวัสดิ์สามร้อยบาทฝากมาให้พี่วาดค่ะหนูก็เลยโอนไปให้พี่
เออ เออ เออพี่ก็เลยงงเอ๊ะที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะเออดูเออทำไม
แล้ว ไม่ได้
ลูกค้าดูเออ ดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณมากบอกบอก เอฟ ซี ขอบคุณมากจ้ะ
ตอนนี้หนูตั้งกล้องอยู่แล้วพี่วาดเห็นบอกว่าจะให้อยู่วันจันทร์มีแนวทางหรือยังคะ
จ้าวันจันทร์พี่ว่าเอาวันจันทร์ตอนเช้าหรือจะเอาตอนนี้
เอาตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ว่างตอนเช้าวันจันทร์จะไม่ว่าง
<laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวนะหนูเขียนก่อน
ตอนนี้ก็ได้พี่เสร็จแล้วอ๋อนี่ตั้งกล้องแล้วใช่ไหม
พี่ว่า ตั้งแล้วถ้าเกิดไม่ตั้งเดี๋ยวเจ้าของเงินว่า ไม่ถึงมือหนูก็ไม่สบายใจ
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ตำราวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์
อ่า
กันยายน แล้วพี่วาดโชคดีไหม
ก็ฮะพี่ว่าถูกห้าสิบบาท
อ๋อยินดีด้วย
พี่ว่าพี่ว่าซื้อในเฟซไม่เป็นไงพี่ว่าซื้อแบบนั่นๆนะพี่ว่าไม่กล้าซื้อเยอะกลัวไม่ได้ตังค์
ค่ะ
พี่ว่าก็เล่นสูงห้าสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้ว แล้วเมื่อวานนี้นึกยังไงไม่ไม่ให้หนูลงให้หนูดูเฉยๆ
ก็ก็มันไม่ถูกมาสามงวดก็คิดแต่ว่าตั้งเป้าไว้ถ้าสามงวดเนี้ยไม่เข้าก็จะหยุดพักก่อน ทีนี้ความรู้สึกว่าเอ๊ะงวดนี้มันน่าจะเข้านะสามงวดมันไม่เข้าแล้วงวดนี้น่าจะเข้านะเราคัดกรองแล้ว ก็เลยลองส่งให้นนทยาดูว่าดูก่อนนะเอาเงี้ย
ไม่ให้ลงหนูก็หนูก็อึดอัด เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะมาก ทำไมไม่เห็นคลิปพี่วาดเลยเลขก็มีเข้าไม่หลุดจะเป็นอะไรไปซื้อห้าบาทสิบบาทเองหนูไม่รู้จะพูดยังไง
เออบอก เอฟ ซี ก็ซื้อห้าบาทสิบบาทก่อนก็ได้ทั้งนั้น
ก็ซื้อเป็นสีสันบันเทิงก็เข้าใจอยู่แต่เราไม่สบายใจทั้งทั้งคนให้เลขทั้งเจ้าของช่องนี่มันอึดอัดนะ
ใช่ใช่
มันมันพูดยากไม่ให้ให้มาแล้วไม่ถูกยังจะดันให้อีกอะไรเงี้ยเราก็ไม่สบายใจ
เออ เออกลัวกลัวโดนว่าอย่างนั้นไง
บางคนก็หมดเยอะอะไรเงี้ย
แต่บางที ไม่ให้จะเกิดไม่ให้ไปเดี๋ยวมันออกขึ้นมาก็เสียดายอะไรคิดไงเข้าใจไหมเออ
มีนะไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่าคอยดูนะงวดนี้นนทิยาไม่เอาของพี่วาดมาลงคอยดูสิพี่วาดเข้าตรงๆแล้วมันเข้าจริงด้วยหนู
เพราะพี่
หนูไม่รู้จะพูดยังไงมันเข้าจริงๆอ่ะมันมันมีหลักฐานให้ดูอยู่
เออ
ไม่ได้ลงให้เนาะ
เออ เออ
งวดนี้งวดวันที่ ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปดตำราวของพี่วาดอ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
จ้าเอาเด่นเด่นบนล่างเด่นเก้ากับศูนย์
เด่น แล้วงวดวันไหนวัน วันพุธเหรอพี่วาดให้รูดมันก็เข้าอยู่นะ ให้รูดอะ
ใช่
เด่นเด่นเก้ากับศูนย์
อ่า
หนูลืมพูดไปว่าทำไมแนวทางของพี่วาด
อ่า
สมมติว่าให้วันพุธมันมาออกวันอันนี้นะมาออกวันศุกร์นะ
ตามหลัง
ใช่ค่ะทำไมมาออกตามหลังแม้แม้กระทั่งเลขสามตัวก็เคย
ตามหลัง พี่ดูหลายรอบแล้วมันออกตามหลังเกือบทุกรอบ
สามตัวก็เป็นเหมือนกันหนูก็ไม่เข้าใจ
อ่า อ่า
เด่นเก้ากับศูนย์
ศูนย์อ่า
เน้นเน้นตัวไหน
พี่รักทั้งสองตัวน่ะ
อ๋อรัก
พี่รักเก้าล่างศูนย์บนไง
อ๋อ
อ่าที่พี่จับคู่
จับคู่
จับคู่ จับคู่ศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์สี่ศูนย์เก้า ศูนย์หก
แล้วก็เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าห้า
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า
พี่เน้นศูนย์บนนะ
ค่ะ
เก้าเน้นล่างแถวบนเน้นบนแถวล่างเน้นล่างอะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แต่ทางโดยรวมแล้วก็นั่นแหละไปกลับบนล่างดี
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นตัวไหน
เน้น พี่เน้นทั้งคู่พี่เน้นทั้งสองชุดเลยทั้งศูนย์ทั้งเก้าไงพี่ชอบก็เลยเน้น ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หกนี่พี่เน้นบน
ค่ะ ตัวไหน
เก้าหก เออเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าเน้นล่าง
อ๋อ ค่ะ
อืม แถวล่างเน้นล่างกันบนแถวบนเน้นบนกันล่างว่างั้นเถอะ
ค่ะ หนูคงไม่ไม่ต้องอธิบายนะบางพี่อธิบายแทนแล้วเนาะ เพราะว่า
จ้ะ
เอ่อ เอฟ ซี คนที่ดูประจำเขาบอกว่าแนวทางของพี่วาดมันจุดดีของคือ มันตรงๆไม่ต้องกลับเขาพูดอย่างนี้นะ เอฟ ซี บอกว่าตรงๆไม่ต้องกลับ
อ่า
เข้าไม่เข้าก็ไม่ได้ว่ากันบางครั้งมันก็เข้ารูดอะไรเงี้ย
จ้ะ
ก็สรุปว่า ก็เหมือนเดิมแต่ไม่มีสามตัวไม่มีสี่ตัวใช่ไหมพี่
ไม่มีสามตัว ถ้าจะบอก เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ชอบสามตัวก็เอาแถวล่างเนี้ยแถวล่างแถวล่างเนี้ย หกเจ็ดห้าเนี่ย ไปใส่แถวบนก็ได้เป็นหลักร้อยเงี้ยเข้าใจป่ะเพราะพี่เน้นล่างไงสามตัวนี้เน้นล่างเห็นป่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าเออ
พี่กำลังจะบอกว่าเอาสามแถวเนี้ยไปรวมข้างบนมันจะกลายเป็นเลขสี่ตัวอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า
ใช่ไหมคล้ายๆว่า
ไม่ไม่ไม่พี่ให้หลักร้อยไงหลักร้อยเนี่ยมีหกมีมีเจ็ดมีห้าพูดง่าย เข้าใจไหม
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
เออเพราะพี่เน้นเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้านี่พี่เน้นล่าง เข้าใจป่ะ
ใช
พี่ก็เล่ยหกหกเจ็ดห้าเนี่ยพี่ก็เลยเน้นเป็นหลักร้อยไงเน้นล่างก็เป็นหลักร้อย ถ้าดูให้
ค่ะ
เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็เอาไปใส่เป็นหลักร้อย อย่างสมมุติชอบศูนย์เก้าเนี่ย ชอบศูนย์เก้าบนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มาชอบมีหกมีเจ็ดมีห้าเนี่ยเลือกเอาไปใส่ตัวหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เอฟ ซี ชอบตัวไหนเป็นหลักร้อยเงี้ย
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นหกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้านนทิยาเข้าใจถูกไหมคะ
อ่า อ่าอ่า เออ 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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อเข้าใช่เข้าใจถูกแล้ว
เพราะพี่เที่ยวนี้พี่เน้นบนเน้นล่างไว้ให้เลยไง ศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หกพี่เน้นบนไงตรงนี้แถวนี้เน้นล่างอ่า
ค่ะ ค่ะ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าเน้นล่าง
เน้นล่างอ่า เน้นล่างกันบนเน้นบนกันล่างว่างั้นเถอะ
อ่า ค่ะค่ะขอบคุณแนวทางของ
ทั้งหมดทั้งมวลก็ซื้อบนล่างไว้มั่งกันไว้เนี่ยก็ต้องเน้นเน้นบนเน้นล่างอยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่วาดมากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ
อ่า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพี่วาดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับแนวกับพี่วาดนะคะเพิ่นก็ให้แนวทางตำลาวนะคะ กลับมาเขาอีกแล้วนะคะนนทิยาขอโทษ เอฟ ซี นะคะ ที่มื้อวานบ่ได้ลงให้เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เบิ่งให้ดูเฉยๆบ่ได้ให้ลงนะคะ ว่ามันจะออกไหมนะคะ ผลปรากฏว่ามันออกอีหลีนะคะนะคะงวดที่ผ่านมานะคะนนทิยาจะให้เบิ่งนะคะเพิ่นส่งให้เบิ่ง นะคะ หลักฐานอยู่ตรงนี้นะคะ พี่วาดบอกว่าดูเฉยๆนะว่ามันจะเข้าไหมนะคะ หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะ เลขออกแปดหกสองมาตรงๆออกบนนะคะ นะคะสำหรับมื้อนี้นนทิยาอดบ่ได้นะคะโทรถามสัมภาษณ์เลยนะคะเพิ่นก็ให้มาตามนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะในทางของพี่วาดมันสามารถไป ไปกลับได้บนล่างนะคะ แถวบนกันเน้นบน แถวล่างกันเน้นล่าง แต่ว่าเฮาก็ซื้อบนซื้อล่างกันไว้นะคะ กันโตกลับกันทุนคืนนะคะ แต่ว่าแนวทางของพี่วาดตามที่นนทิยาเอามาลง มันจะเข้าตรงๆตลอดนะคะ บางครั้งบ่เข้ามันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะทางช่องเฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพี่วาดตำลาวนะคะ